เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาเนยโยปาวเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกริณิโยอนุตรังบุญญเกตังโลกสาติสิบจินดามณีปิยังมันตังจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาโกสังโกนังอุปสันติสีเน หังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาลา ชาตะวังมัง โปสัตุโนทีปัง การะเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจฉัง ทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตังภวตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีกินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ดสกตวาสกัตตวาพุทธรัตนังอุสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุส สานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังอุสถังอุตมังวรังปริลาหุปสมนังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปทวา สัพเพพยา อุปสเมนตุเตสักตวาสังฆรัตนังอุสถังอุตมังวรังอาเนยังปาวเนยังสกเตเชนะโสตินานัสสันตุปทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุกโตโลกะวิทูอนุตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติแปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติเก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาเนยโยปาวเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกริณิโยอนุตรังบุญญเขตังโลกัสสาติสิบจินดามณีจินดามณีปิยังมันตังจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตันจะมหาราชา ตวังมังโปสัตุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเย สักโกปัจฉังทัตมิงกินเนวาทัต ตาปิยังกันตังสาริปุโตภวันตุเมสิทธิราพังชยาชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพ เพชนาพหุชนาปิยังมะมะสิบเอ็ดสกตวาสกตวาพุทธรัตนังอุสถังอุตมังวรังอิหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานะสันตุปทวา สัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหุปสมนังธรรมเตเชนะโสตินา นะสันตุปทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาเนยยังปาเนยยังสังคเตเชนะโสตินานะสันตุปทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสมานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิยุงสุนราสภาตันหังกราตโยพุทธาตวีสตินายกาสัพเพปติตาไมหังมตะเกเตมุนิสราสีเสปติโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหัตเยเมอนุรุโทสารีปุตโตจทักขิเนกุนทันโยปิติภาคัตมิงโมคลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงันตลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุปสุงมะโสตะเกเกสติปิติภาคัตมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัตเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวรีเทราปัญจอิเมชาตานาราเตติรกามะมะเสสาสิติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอติสีติมหาเถราจิตวันโตชิโนรสาชนันตาสีรเตเชนะอังคามังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอสิทักขิเนเมตตาสุตกังทะชักขังปัจจโตอสิวาเม อังคุลิมาลกังขันธมุรปริตัญจะอัตนาติยสุตตะกังอากาเสชตนังอสิเสสาปการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสตปากะละลังกตา วัตปิตาทะสัญชาตาภายรัชตุปตวะอเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสาวสโตเมตกิเจนะสทาสัมพุทธปัญจเรชินะปัญจรมจมิ วิหารตังมหิตเลสทา ปาเลนตุมังสเพเตมหาพุทธิสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรโคชินานุภาเวนะคิตุปทโวตัมมานุภาเวนะคิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะคิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปริโตจรามิชินปัจเรติสิบสามพาหุงมหากา พาหุงสหัสพมทินิมิตสามิตสาวุทันตัง คารีเมขลังอุทิตโครัสเสนะมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นามาราติเรกะมะพิชุชติ ตะสัพพรติง โครัมปนาละ วะมัคคะ มัคขะมะทัตทะ ยักขังขันตีสุทันยวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิรังอคชวรังอติมัตตะภู ตังเทวัคขิยังกะมะสนีวะสุธารุนันตังเมตัมภุเส กะวิธินาชิตวา ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขัด อุคิตตะขักขะมะหิ หัตถะสุธารุนันตังทวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิ พิสังขตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสกกัตตวา กันกัตทะมุทรังอิวะคัพพินียาจินจยะทุต ทะวะ จะนังชนะกายมัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวานุมุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมัง กลานิสัจจะวิหายะมติสัจจะกวาทเต เกตุงวาทาพิโรปิตะมะนังอติอันทะภูตังปัญญาปทีชระชิตโต ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะมังคลานิ นันโทปะนันทภุชคังวิภุทัง มหิทธิงปุนเตนะเถระภุชะเคนะธมาปะยันโต อิทูปเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขหัก ทิฏฐิภุภุชะเคนะสุทัตถะ หัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานังญานาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินะทิเนสรเตมทันติ หิตวานะ เนกะวิธิฐานิจุปัฏฐวานิโมขังสุ ขังอธิคะเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปาระมีป สัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะโส โหตุ เตชยมังคลังอัจฉายันโตโพธิยามูเลสัก กยานังนันทิ นันทิวัฒ โนเอวังตวังวิชโยโหติชยสุ สุชยมังคะเลอปะลาชิตปัลลังเกสีเสปทวีโปกคะเลอภิเสเกสภพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปภาตังสุ หุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรัมม จาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวาลพันตเตปทักขินีภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเตภวภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุ เตภควาสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาสุถีภวันตุเตสิบสี่ ปฏิทานคาถายา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทานานิทาเนนะภวันเตปูชิตาโสถิงกโรนะเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัจจานวกาจะภิกขโวสารามิกา ทานะปฏิ อุปาสกาจะคามาจะเทสานิคนิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลา ชลาภุชาเยปิจะอันทะ อันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปา ติกา นินิยานิกังธัมมวรังปฏินปฏิจจะเตสัพเพปิทุก ขัสสะกโรนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐยะจะนิหิตายะจะอัม เหรัคตุสัมธัมโมสัมเพปิสัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุ เนยามะธัมมังอริยปเวทิ เตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมา ทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัตตตุ มุตวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิงเมตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุต ทังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบห้าเทวตาอุโยคณคาถาอุปัต ทุกขปตาจนิทุขาอะพยปตาจนิพยาโสกัปปันตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโทเอเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภวังบุญญาสัมปทังสัม สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะ สัมปัต ติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีรังละคันตุสัพพทา ภา ภาวนา พิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะรัก ขังพันธามิสัพพะโส สิบหกสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังโหลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนาโสถีโหนตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานด้วยอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถา เหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าพ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ